ถ้าผมต้องกินอาหารที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ทั้งวัน โลกใบนี้จะมีอะไรให้ผมกินบ้างนะ คือมีคนท้าผมมาว่าให้กินอาหารที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ทั้งวัน ซึ่งกติกาสำหรับรอบนี้คือ จะกินได้แต่อาหารที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่เท่านั้น กินให้ครบสามมื้อ และผมจะหาสั่งอาหารจาก GrabFood เท่านั้น ไม่ใช่เพราะ GrabFood คือกอไก่นะ แต่เพราะตอนนี้ GrabFood Mega Sale เขาลดใหญ่ส่งไวทุกสนามหิว แค่ใส่โค้ด MEGA ลดสูงสุดอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีขั้นต่ำมื้อแรกผมเลยเลือกสั่งมาเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูตุ๋นพร้อมกับกูกระจกร้านนี้รสชาติเข้มข้นมาก ผมว่าก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำมันต้องข้นคักแบบนี้แหละถูกต้องอ๋อและยิ่งกินในชามตาไก่แบบนี้นะยิ่งอร่อยเข้าไปอีกฮะจบมื้อแรกกับอาหารที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่พอมื้อที่สองผมก็เลยลองไปถาม เอ ไอ ดู สรุปได้คำตอบมาเป็นไก่ทอด และคือ GrabFood ร้านค้าในฮอตดิวเขาลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย นี่เลยเมนูไก่ทอดในราคาแสนถูก ที่สำคัญส่งฟรีศูนย์บาท แถมส่งไวภายใน สามสิบ นาที ตัว Big Chicken Bite แป้งเขากรอบและฉ่ำซอสมาก ส่วนเนื้อด้านในเหมือนจะเป็นสะโพกนะ มีความนุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำตัวปีกไก่เขาอร่อยเหมือนเดิม แล้วผมก็เพิ่งเคยกินซอสมายองเนสกระเทียมหอมเลยนะตัวนี้ จบมื้อที่สองอิ่มอร่อย สักประมาณช่วงหนึ่งทุ่มผมก็มาเลื่อนหาอาหารที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ในแอป สรุปได้มาเป็นแกงกะหรี่ไก่ทอด ตัวไก่จะเป็นไก่ทอดคาราเกะที่ทอดมาได้ดีเลย หนังกรอบเนื้อด้านในยังมีความฉ่ำกินคู่กับแกงกะหรี่ผมว่า work มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศ รสชาติกลมกล่อมข้าวญี่ปุ่นนุ่มเลย ถือว่าเป็นเมนูปิดท้ายวันได้ดี ใครที่อยากได้อาหารอร่อยราคาดีๆ สั่ง GrabFood เลย รอบหน้ากินอักษรอะไรดีคอมเมนต์มา แล้วเจอกันครับ bye.